โอเคครับ สวัสดีครับ คราวนี้จะมาเป็น list deck profile ของฝั่งภาคดีบ้างเนาะดีก็เป็นเลจิสนั่นเองก็เป็นออฟฟิศที่เป็นสายใหม่เนาะของไมเทิร์นก็ยังไม่ได้ทำคลิปเนาะก็ก่อนสนุกมาก็มาทำคลิปสักรอบก่อน โอเคก่อนจะมา เริ่มกันก็ อ่ะมาดูกันส่วนฝั่งไลน์ๆก่อนเนาะชุบ โอเคครับ แล้วก็มาส่วนหลังของไลน์ๆของเราแน่นอนครับ ก็เป็นตามนี้เลยไลน์ๆของออฟฟิศนั่นเองครับผมก็เป็นไลน์ๆที่ดีแหละเพราะมันมี search ตรงๆเลยเนาะก็แน่นอนครับลายๆของเราตัวอะไรก็ได้ครับ แต่ผมขอติดตีนะเป็น Cardinal Frank f o r v นั่นเองครับผมก็ติดไว้หนึ่งใบ แล้วก็เมื่อเริ่มเมื่อถูกเลยครับเริ่มหลังจุดหนึ่งใบอ่ะแล้วก็ต่อมาครับเป็น Cardinal Noy Lutis ครับมี skill บอกว่าเมื่อลงช่วง vanguard ครับเลือกการ์ดOrder set order ที่เป็นโลกเนาะหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณหนึ่งใบขึ้นมือนั่นเอง แล้วก็มี skill rear เนาะแต่ผมไม่อ่านเทคเพราะไม่ได้ skill rear ส่วนนี้อ่ะแล้วก็ต่อมาเป็น Cardinal Noy Crucivier ครับมี skill ช่อง vanguard ครับเมื่อคุณมีการทำการ มีการ เขาเรียกอะไร set order ของคุณเนาะแล้วก็เลือก unit ของคุณหนึ่งใบอยู่นั้นพลังตีบวก5,000นั่นเองก็ไว้ช่วยแห่ได้แล้วก็ไว้ช่วยปัดพาวตัวมันเองก็ได้เพื่อให้มันขู่ได้นั่นเองครับผม แล้วก็ต่อมาครับแน่นอนครับเป็น Cardinal Dominus Office Legit นั่นเองครับผมก็เป็นร่างที่เป็น ร่างสองเนาะของ Office เพราะว่าข้อเสียร่างแรกก็คือมันไม่มี wave เว้ยแล้วก็มัน cost ค่อนข้างจะหนักครับแต่มาเป็นร่างนี้ก็เน้น set order ยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็ช่วยกันแปะออเดอร์ให้มันเร็วยิ่งขึ้นเนาะ skill บนครับเมื่อลงช่วง vanguard ครับเลือกการ์ดเจอมือคุณหรือว่า drop zone คุณที่เป็น set order เนาะ ที่เป็นการ์ดโลกนั่นเองเอาไว้เข้าสู่ set order นั่นเองของคุณ ก็คือแบบไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สเนาะก็ค่อนข้างจะดีครับผมแต่ก็มี skill ต่อมาครับช่อง vanguard ครับเมื่อนี้โจมตีครับถ้าโลกของคุณเป็น Abyssal Dark Knight ครับ call counter blast หนึ่งใบทิ้งมือคุณหนึ่งใบครับแล้วก็จากนั้นทุกๆสองใบที่เป็น set order โลกของคุณครับ call กองทัพเงาหนึ่งใบครับลงช่อง rear guard นั่นเอง แล้วก็อยู่นี้บวก5,000ด้วยแต่จะจบการต่อสู้นั้นก็คือทุกๆสองใบคุณได้ call กองทัพเงาหนึ่งใบแล้วใช่ไหมแล้วก็ ตัวนี้ก็บวก5,000ด้วย ก็แปลว่าถ้าคุณมี call ได้2ใบแปลว่าอยู่อย่างนี้บวกหนึ่งนั่นเองก็บอกไว้ก่อนนะเผื่อคนการเล่นเทคผิดเพราะว่ามันเทคค่อนข้างจะกำกวมอยู่เนาะก็ มันไม่กำกวมหรอกแต่มันอาจจะอ่านเข้าใจงงแล้วอาจจะไม่แตกฉานอะไรอย่างนี้อันนี้ก็อธิบายก่อนเนาะส่วนนี้นั่นเอง โอเคครับแล้วก็มาต่อมามาเป็นฝั่งของ main deck หลักของเราแน่นอนครับพูดถึงออฟฟิศแล้วก็พูดถึง main deck ของเราเลยเนาะเป็นออฟฟิศเลจิตนั่นเองครับผมติดไว้3ใบเอาไว้ personalize อย่างเดียวเลยครับผมไม่มีอะไรเลยสำหรับตัวนี้อ่ะแล้วก็ต่อมาครับมาเป็นเอาออเดอร์ก่อนหรือเปล่าออเดอร์เกรด3ก่อนได้ยิงตามนี้เกรดเลยเนาะ หาเป็นข้ามผ่านช่วงเวลาอัดไปนี้เรื่องครับคอร์ส ในการเล่นของ set order โลกใบนี้ก็คือ soul blast 2นั่นเองเพื่อเล่นการ์ดออเดอร์ใบนี้แล้วก็ ทุกๆก็คือ อันนี้ก็เป็น skill ตามปกติเนาะถ้ามี set order โลกหนึ่งใบก็เป็นDark Knight ถ้าเป็น 2 ใบก็ Abyssal Dark Knight นั่นเองครับผมก็เป็น set order โลกเนาะก็คือแบบไม่จำเป็นต้องใบนี้ใบเดิมก็ได้นะ ขอ set order โลกตามเงื่อนไขตามนี้แล้วก็มี skill auto order zone ครับเมื่อกองทัพงอคุณ call ลงสนาม ของคุณเนาะก็อยู่นั้นจะได้รับพอดีบวก5,000อยู่จบ turn นั้นนะก็คือ พลังจ่ายยืนได้แค่บวก5,000จบ turn นั่นเองก็สมมติเรามี1ใบเนาะพอ call ทัพเงาที่มี base 15,000อยู่แล้วแปลว่าตัวนั้นจะ20,000จะจบ turn นั่นเองครับผมพอจบ turn ก็พา base เหลือ15,000เหมือนเดิมนะบอกก่อนเลยสำหรับใบนี้ก็เลยกลับมาติดได้4ใบครับเพราะว่าเลจิสามารถช่วยแปะได้แล้วก็พอแปะมันจะค่า cost ฟรีนั่นเองครับผม ต่อมาครับผมแล้วก็เป็น เกียร์สองเนาะเกียร์สองของเราก็แน่นอนครับผมใส่เพนกวินไป4ใบเลยน้องเพนกวินก็ มี skill บอกว่าเมื่อถูกทิ้งใน turn คุณเนาะดูการ์ด5ใบบนสุดครับแล้วก็เลือก set order ไม่เกิน1ใบในนั้นกับขึ้นมือเนาะแล้วก็จากนั้นสับของการ์ดคุณนะก็เป็นค่า cost ฟรีๆเนาะขอแค่ถูกทิ้งใน turn คุณนั่นเอง แล้วก็ต่อมาครับเป็น promo เนาะฮานเข่งผมติดไว้แค่2ใบครับก็ผมว่าน่าจะหาง่ายดูครับไม่ได้หายากครับเป็นคาริโดเฟงดาร์ได้ครับผมมี skill บอกว่าเมื่อลงช่วง rear guard ครับถ้าโลกคุณเป็น Abyssal Dark Knight counter blast 1ใบครับ call กองทัพเงา1ใบนั่นเองก็เป็นตัวช่วยปูบอร์ดต้นเกมของเราได้อีกดี1ใบเลยเนาะสำหรับตัวนี้เลย แล้วก็ต่อมาครับมาเป็นฝั่ง set order ต่อครับคราวนี้เป็นเกรด2เนาะเกรด2ก็ใบมาเป็นแรกครับเป็น ดวงจันทร์ขาวเนาะถ้าเรียกง่ายๆครับก็ค่ำคืนจันทร์เพลนอันว่างเปล่าครับมี skill ค่า cost ในการเล่นก็คือ soul blast 1ใบครับแล้วก็เมื่อการนี้เข้าสู่ set order ครับคุณได้จั่วการ์ด1ใบนั่นเองง่ายๆผมก็เทคก็เหมือนเดิมครับสำหรับโลกเนาะโอเคแล้วก็ต่อมาครับเป็นโลกมืดครับง่ายๆเลยครับผมเป็นแสงจันทร์คราดนั่นเองครับผมมี skill บอกว่า counter blast 1เพื่อเล่นค่า cost ของเล่นออเดอร์ใบนี้เนาะเมื่อการนี้เข้าสู่ set order ครับคุณเลือก call กองทัพเงาไม่เกิน1ใบนะ call ช่วงในการนั่นเองก็เป็นตัวที่ช่วยในการแห่แล้วก็ใบปูบอร์ดนั่นเองก็ผมก็ไม่แย่ไม่แย่สำหรับที่เป็น deck ออฟฟิศเลจิตที่สามารถประหยัดค่า cost ได้ฮะก็ติดไว้2ใบครับผมติดไว้อย่างละ2โอเคครับแล้วก็มาฝั่ง PG เนาะ PG ผมจะติด PG กระจกไว้1ใบเพราะว่าเรา deck เป็น deck เกรด3เนาะแล้วก็ PG มือ2ใบต่ำกว่าไม่ที่มือ3ใบนั่นเอง แล้วก็ต่อมาเกณฑ์หนึ่งอีก4ใบเนาะที่ผมว่าเป็นตัว main หลักของเราเลยตอนนี้เป็น Cardinal Noise Submarino ครับมี skill บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่นี้ boost ให้กองทัพเงาเนาะคุณสามารถให้อยู่นั้นบวกพลังตีบวก 15,000 ได้ ถ้าทำ retire ทั้งแถวมันก็คือ retire อยู่นี้กับกองทัพเงาที่อยู่แถวเดียวกับมันเนาะแล้วก็คุณได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองเพราะว่า deck นี้สามารถ call กองทัพเงาได้เรื่อยๆอยู่แล้ว การที่แบบมีตัวช่วยแบบปัดเท้าให้แรงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนมือไปในตัวก็ไม่ได้แย่ครับก็เลยติดไว้4ใบได้เลยครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ต่อมาครับติดไว้3ใบด้วยเพราะว่าผมไม่มี เขาเรียกอะไร promo หลังกล่อง BT02 เนาะก็เลยเลือกใส่เป็นนี้แทนครับ เป็น Cardinal Feng เลโซเลียครับเลโลเซียใช่ปะ เลโซเซียหรือโลโซเยเลโยเซียทำไมมันฟอนต์แปลกๆวะคิดไปเอง มี skill บอกว่าเมื่อลงช่อง rear guard ครับดูการ์ด3ใบบนสุดเนาะเลือกการ์ด set order โลกไม่เกิน1ใบในนั้นกลับขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือเรียงใต้กองการ์ดของคุณเนาะตามไปชอบเปล่าวะตามไปชอบด้วยใช่ปกติถ้าเรียง ใต้กองก็ต้องตามไปชอบแหละก็ ข้อดีคือสามารถช่วยในการหา set order โลกเป็นอีกหนึ่งตัวเนาะแล้วก็มี skill ล่างบอกว่าเมื่อ ถ้าไปกับคุณเป็น Cardinal เดลุสออฟฟิศอันนี้คือบังคับว่าต้องเป็น ออฟฟิศเท่านั้นนะบอกก่อนเพราะว่ามันเทคล่างมันก็ขอ van บังคับเป็นร่างเลขนั่นเองครับผม soul blast หนึ่งใบ retire นี้ครับแล้วก็ของทับเงาลงช่อง rear guard หนึ่งใบนั่นเองก็ คิดซะว่าเป็นตัวช่วยหา set order แล้วกันครับผมก็คือแต่ถ้าดีควรมี promo ไปนั้นจะดีกว่า promo ไอ้02เนาะแต่ถ้าไม่รีบก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ายังไงอนาคตก็ใบนี้อาจไม่ได้ใส่เลยครับเพราะว่าจะไปใส่ที่เกรด3นั่นแน่โอเคก็ถือว่าเป็นทางเลือกเลยครับผมประมาณนี้โอเคแต่ก็ต่อมาครับมาเป็นฝั่งของโมไมครับโมไมก็มี skill บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ boost ครับถ้าคุณมี set order อยู่คุณสามารถนำ unit เข้า soul แล้วก็ counter charge หนึ่งใบนั่นเองก็เติม soul เติม cost counter charge ค่อนข้างจะดีครับก็เลยติดไว้2ใบ อ่ะต่อมาครับเป็นฝั่ง trigger เนาะ trigger ผมก็จะใส่เป็น cri แบบมาตรฐานเนาะแบบ เหมือนคล้ายๆ boost เลยครับแต่จะต่างกันที่ draw จะใส่เยอะหน่อย cri 4ครับ draw 4 front 3 front text ก็คือ draw ก็คือ text หมดเลยเนาะแล้วก็ over ทอนแน่นอนครับแล้วก็มีฮิวกัน wave heal กัน cri แล้วก็ heal ปกติ2ใบนั่นเองผมก็ที่อยากให้ใส่ลายๆ trigger แบบนี้เพราะผมลองแล้วว่าถ้าขาดมือไปมันก็ไม่ได้ มันก็แย่นะครับตรงพวกนี้ก็คือแบบเราต้องการหา set order หรือว่าต้องการมือไว้ทิ้งค่าคออะไรอย่างนี้ก็ไม่แย่ครับการติด draw ครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าจังหวะ late game หรือว่าจังหวะขารับ front ก็ไม่แย่ครับผมแต่ก็ทีนี้ผมว่า cri ค่อนข้างจะแบบ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นตรงพวกนี้ก็คือให้ใส่ให้รู้ว่าเรามี cri นะไอ้มันนั้นครับสำหรับส่วนของ Vanguard เนาะ ไอ้เป็นการว่าต้องพูดว่า main deck นั่นเองอ่ะแล้วก็ต่อมาครับมาฝั่งของโซนไซส์อีกอันหนึ่งเนาะที่แบบต้องติดไว้ครับอย่างก็ซ้ำเฮาก็ติดไว้ขั้นต่ำ5ใบครับเพราะว่าเราขอไม่เกิน5ใบอยู่แล้วครับนั่นเองก็วันนี้เนาะสำหรับ main deck ของเราโอเคครับเดี๋ยวมาฝั่งสาธิตการเล่นครับผมครับคราวนี้มาฝั่งสาธิตการเล่นเนาะก็ขออนุญาตสับ deck กันหนึ่งนะครับผมก็ขอเซตการ์ดมือวันนี้เนาะขอให้มี set order ขั้นต่ำไว้สักไป2ใบเนาะเพราะว่ายังไงเราต้องการให้มัน set order ให้ได้ครบ4ตอนที่เราเปิดเนาะแล้วก็มีเพนกวินเอาไว้ทิ้งค่า cost ฟรีๆนั่นเองตอนเกมแล้วก็มีเลจิตเอาไว้แบบ personalize เนาะเผื่อแบบรอมีอะไรตกเต็มหรือว่าตกฮิวได้ก็เป็นออเดอร์ก็สามารถช่วยแปลได้นั่นเองผมสำหรับในนี้โอเคครับสวัสดีครับเป็นการครับเป็นคาร์ดิโนเฟกฟูวินนี่ผมเข้า turn ครับขออยากเริ่มบทบาท player one เนาะเข้า turn ครับจุดหนึ่งใบจะเป็น PG เนาะทิ้งเป็นเพนกวินเลยแล้วก็ ride กินหนึ่งครับเราจะเลือกไซส์เทคเพนกวินก็ได้หรือสื่อก็ได้นะแต่ผมขอเลือกเป็นเพนกวินก่อนเนาะเพราะว่าแบบให้มันมีโอกาสติดให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม ไม่มีเนาะไม่เป็นไรครับก็ถือว่าสับเล่นไป โอ้โหไม่มีแต่ไม่เป็นไรครับก่อนที่ว่าจะสับขออนุญาตเอานี้ขึ้นมือก่อนแล้วกันครับเป็นแสงจันทร์คาตนั่นเองผม รู้สึกว่าโอเดอร์มันยังจะติดกันหรือเปล่าวะ <laughs> นั่นแหละเอาขึ้นมือไปแล้วก็ โดนหนึ่ง damage ครับผมโดนเป็นดอโอเคครับเข้า turn แล้วก็ได้โจทย์กันหนึ่งใบแล้วก็เข้า turn ครับโจทย์กันอีกหนึ่งใบเป็น PG เนาะ ทิ้งเป็นอ่ะผมมั่นใจต้องมีสักใบอ่ะนี่เป็นใบนี้ครับไปเดิมแล้วครับเป็นคาริโนรอลูชีเคียครับ skill เกต2ครับเปิด5ครับ ขอพอนามีสักใบมีอยู่ครับก็ครบ4แล้วพอนาคือแบบ เพื่อนๆอาจจะแบบออเดอร์ให้มันติดสัก2-3ใบก็ได้เนาะก็คือยังไงอ่ะเราทิ้งใช่ไหมถ้าเรามีเพอร์เราสามารถเอามาแปะได้นั่นเองผมก็ไม่กินอะไรมากอ่ะขออนุญาตตัดขึ้นก่อนนะครับผมรอบนี้ ขึ้นมือครับแล้วก็ผมที่ว่าผมไม่เลือกเล่นเป็นใบนี้เนาะเพราะว่ายังไงผมกลัวโดนกักเต็มเว้ยเราอยากเล่นแบบแรงๆเนาะเพราะว่าเราต้องการให้ใบนี้ช่วยแปะในการให้มันแรงก่อนนั่นเองอ่ะก็แปะเล่นออเดอร์ครับเป็น โลกขาวเนาะมูนี้อ่ะโซบันหนึ่งครับแปะแล้วก็จบกันหนึ่งใบชุบอ่ะจะไปกินหนึ่งนี้เนาะโอ้ไม่แย่ไม่แย่ครับแล้วก็บวก5,000สำหรับ Vanguard ไปเดี๋ยวขออนุญาตตั้งนี้แล้วกัน เคาน์เตอร์นับพลัง โอเคครับก็ อาจจะ call มา boost ปะมีโบมาอยู่อ่ะ call มา boost เลยก็ได้ผม เป็นตีอยู่ที่15 23,000ครับใส่ van ก็คือให้15,000ก็ไม่พอแล้วสำหรับคู่แข่งอ่ะก็เช็คครับเป็นเกณฑ์หนึ่งใบนี้อ่ะก็ไม่แย่ครับผมสำหรับใบนี้โอเคดูซึ่งเมนครับอ่ะเป็น front ครับแถวหน้าหมื่นนะก็ตีไม่เข้าแล้วเข้าเธอครับชุดกันหนึ่งใบจะเป็นโอ้เกรดสามอีกอ่ะผมก็ทิ้งไปเลย แล้วก็ ride ครับเป็นออฟฟิศเลจีครับ skill ครับแปะการ์ดหลุมได้หรือว่าจากมือได้เนาะแบบไม่ต้องจ่ายค่าคอร์ดผมก็แปะเป็นนี้ไปครับ อย่าง ออเดอร์เกรดสามเนาะ แล้วก็ด้วยความว่ามือผมอาจจะไม่ได้มีหมอดขนาดนั้นเนาะก็ผมอาจจะเลือกเล่นเป็นแสงจันทรคราสก็ได้เนาะอ่ะผมก็เรียกแปะแสงจันทรคราสครับปัดหนึ่งครับอ่ะคอกองทัพมาหนึ่งใบครับเอาไปนี้กันชุบก็บวก5,000เนาะจากเทคของออเดอร์เกรดสามนี่ครับผมอ่ะก็ตอนนี้เป็นอ b เบโซนักไตเลยครับผม แล้วก็จากนั้นเราสามารถ call ใบนี้ก็ได้นะเอามาแบบช่วยในการเคลียร์บอร์ดอะไรอย่างนี้แต่ก็ call ใบนี้ไปก็ได้ครับผมเปิดสามครับผม ดูว่ามี set order เปล่าโอ้มีด้วยครับผมอ่ะสองใบที่เหลือเรียงใต้กองครับผมตามที่ชอบของคุณอ่ะแล้วก็สับขึ้นมือ มันก็ไม่มีเนาะผมก็จะเล่นแค่สาม wave ไปก่อนนะนี่ครับผมไม่รีบไม่รีบครับอ่ะใส่ดีใส่ไว้ครับผม skill blast หนึ่งครับที่มือหนึ่งใบครับผมเลือกทิ้งเป็น set order ไปนี้เลยครับผมว่ายังไง turn หน้าเราก็สามารถ ให้ช่วยแปะใจหลุมได้อีกทีหนึ่งเนาะก็อ่ะของกระทำเอาก่อนเนาะหนึ่งใบชุบโอเค แล้วก็บวก5,000จะเทคของออเดอร์เซตเกรดสามนี่ครับผม อ่ะก็เป็นสวินไดครับผมเช็คครับออเดอร์เกรดสองครับเช็คครับคีให้สักข้างเนาะข้างนี้ด้วยความว่าแรงอยู่แล้วผมจะให้พาข้างนี้ไปแล้วก็สมมติคู่แข่งปล่อย van เนาะก็คีบวกหนึ่งอย่าลืมนะว่าพา van บวก5,000ด้วยจากเทคของตัวมันเองในการทุกๆสองใบนั่นเองครับผมอ่ะก็ใส่ van ไปครับสองคีอ่ะ skill ของโบไมครับข้อ soul ครับเครื่องชาร์จหนึ่งใบอ่ะโบไมคือผมอยากใส่เยอะนะแต่มันใส่เยอะไม่ได้ครับเพราะว่า deck เราต้องใส่ออเดอร์เยอะๆแล้วก็ช่วยในการ search เยอะๆก็เลยแบบเสียดายอยู่เพราะว่า deck มันมีโอกาสกัก dam สูงครับแล้วก็ถ้า deck ไม่มีบาร์อ่ะมันจะเล่นลำบากครับอ่ะเอาข้างเบาๆก่อนเนาะเอาข้างเป็นตีอยู่ที่30,000 38,000ครับใส่ van ครับแล้วก็ข้างนี้จะตีอยู่ที่28,000ครับสามารถ skill บวกอีก15,000ได้ในครับผมก็จะกลายเป็น30,000 35,000 43,000นี่ครับผมใส่ van ครับแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นั้น retire ทั้งแถวครับแล้วก็จบการหนึ่งใบนะจะเป็น PG เนาะโอ้ไม่แย่ไม่แย่อ่ะก็ผ่าน turn ครับก็อาจจะโดนสัก2 damage ไปก่อนนะอ่ะเป็น heal สมมติฮิวได้นะแบบคู่แข่งแบบเราไม่ได้เยอะอ่ะเป็นเกรดสองอ่ะ ก็เรามีการ์ดอะไรเปล่ามี15,000มี PG แล้วก็การ์ดเป็น PG ทิ้ง อะไรดีออเดอร์เซตเกรดสองมัน cost มันค่อนข้างจะฟรีอ่ะ อะไรก็ได้จริงๆอ่ะตอนนี้แต่ไอเนี้ยผมบังคับไว้เก็บไว้ ทิ้งไม่นี่ก็ได้ นั่นแหละ อ๋อแต่ soul เราก็เยอะเนาะนี่เดี๋ยวคิดอยู่เนาะ soul เราก็เยอะอ๋อ soul อ๋อเราทิ้งไปนี่สิเออเพราะว่าเราแปะจะหลุมได้อีกใช่ปะอ๋อแต่เรามีไอ้นี้อีกโอ้โหซึมว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คือคิดหนักครับว่าจะทิ้งอะไรเอาทิ้งไปนี้ไปก่อนแล้วกันครับถ้าแปะค่อยว่ากันอ่ะเข้าเธอครับจุดกันอีกหนึ่งใบอ่ะจะเป็นดอเนาะโอ้ไม่แย่ไม่แย่เปิดซะแล้วผมจุดกันหนึ่งใบจะไปกินหนึ่งเนาะskill ครับแปะจะหลุมแน่นอนครับผมจะเลือกแปะเป็นใบนี้ครับอ่ะเป็น ข้ามช่วงนี้เป็นนิรันดร์เนาะแล้วก็ ข้างด้วยข้างนี้เราไม่มีบอร์ดเนาะเราก็จะเลือกแปะไปนี้แทนอ่ะบ้านหนึ่งครับ call กองทัพเงาแล้วก็กองทัพเงาตัวที่ call มาบวกอีก10,000เนาะชุบค่อนข้างจะแรงเนาะแล้วยิ่งเพอด้วยอีกโหโคตรจะเยอะเลยครับตอนนี้ได้แค่5ใบเนาะก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบร้อนในขนาดนั้นยังไง turn หน้าเราก็สามารถแปะได้1ใบนั่นเองผมอะไรก็ call ครับสำหรับใบนี้เอามาแบบช่วย boost แรงๆเลยเนาะ ด้วยความว่าเราต้อง เพอเนาะก็ต้อง boost ไปเลยครับฝั่งนี้อ่ะก็ไปเทเฟครับไปตีอยู่ที่ 25,000ครับ33,000ครับใส่ van แล้วก็ข้างนี้ก็จะตีอยู่ที่25,000ได้เพิ่มอีก35,000ครับแล้วก็43,000แล้วก็กดเทคครับเป็น58,000ครับใส่ van เลยนั่นเองผมเพราะว่ายังไงเราจะ พอตัวนี้ตีก็ได้ retire อยู่ดีครับก็ไม่ใช่ retire สิก็คือ call มาอยู่ดีretire ครับจบกันหนึ่งใบจบเป็น front เนาะโอ้เสียดายหน่อยไม่เป็นไรครับ van ตีครับ skill blast หนึ่งใบครับทิ้งมือหนึ่งใบครับผมเลือกทิ้งเป็นดอเลยนั่นเองโอเค call กองทัพเงา สองใบเนาะแล้วก็ call เป็นลูกประเตนเลยแล้วก็ van บวกเดี๋ยวเพิ่มก่อน van บวก10,000เนาะรอบนี้ชุบแล้วก็ตัวที่ call มาบวกหมื่นแล้วก็บวกหมื่นนั่นเองชุบ ก็แปลว่าเลละ35,000 up แล้วแล้วก็ van ก็ตีอยู่ที่33,000นี่เองก็ชุดได้ครับผมเช็คครับเกรด3เช็คครับเกรด1โอ้หนักมือดิ เอา35,000ครับใส่ van แล้วก็35,000ใส่ van อันนี้ก็ตีเรื่อยๆโดนเทคดอครับจบกันหนึ่งใบจบคีแล้วก็เช็คครับไปเกรด1ก็คือการที่มีดอเนาะก็ทำให้เรามีมือให้ได้แบบช่วยในการการมากขึ้นเนาะเราก็จะเลือก PG ทิ้งเกรด3นี้ไปแล้วก็มีอะไรอีกมี15,000 20,000มี PG จะทิ้งก็ได้หรือยังไงก็ได้สมมุติกับการรอดเนาะแบบจะเล่นแบบ late game เนาะสามารถได้แบบนี้สามารถเล่น late game ได้เลยผมเข้าเตอร์ครับจบกันหนึ่งใบจะเป็น front เนาะรอบนี้เราไม่มีเพิ่มไม่เป็นไรครับเราสามารถแปะออเดอร์นี้ได้ผมแปะครับ soul blast 2ครับชุบ ก็ตอนนี้ทุกตัวที่ ถ้ามา call มาครับจะบวกอีก5,000เนาะก็คือตัวที่เพิ่ง call นะ call ครับเกณฑ์หนึ่งใบนี้ เอาบอๆก่อนครับอยู่ที่มันอาจจะไม่ได้แรงเนาะ23,000ครับใส่ van ครับแล้วก็เพราะเราไม่ได้เพิ่มเนาะ เป็น15ครับ23,000แล้วก็กดเทคครับเป็น38,000ครับแล้วก็จบการต่อสู้นั้น retire มันแล้วก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบชุบจั่วเป็นออฟฟิศเลจิตเนาะโอ้ กดค่ากันดีครับvan ตีครับ skill blast หนึ่งครับทิ้งมือหนึ่งใบครับผมเลือกทิ้งเป็นไรเดีย PG ก็จำเป็นเลฟิตก็ไว้เล่น turn หน้าได้อีกโหเอาทิ้ง PG ครับกาปิดแล้ว turn นี้ call ใหม่ call ได้3ใบเนาะแล้วก็ van บวกอีก15,000ครับจะเป็นตีอยู่ที่28ครับแล้วก็ทุกตัวที่ call มาของทำงานของเราตอนนี้มี set order 3ใบเนาะที่เป็นออเดอร์3นั่นเองก็บวก15,000บวก15,000ผมบวกเลน30,000ไปเลยในฝั่งนี้โอ้ค่อนข้างจะเลนนะโรเลนละ60,000อ่ะก็ทวินได้ครับผมเช็คครับ PG ครับแล้วก็เช็คครับฮิวสมมุติฮิวได้เนาะชุบ พาก็ให้ฝั่งนี้ไปครับฝั่งที่ไม่มีอันนั้นไม่มีพาวในขนาดนั้นพวกนี้ เดี๋ยวฝั่งนี้กัน25,000เนาะ ชุบโอเค เอาข้างนี้ไปก่อนครับผมจะตีอยู่ที่40,000เป๊ะเนาะใส่ van ครับแล้วก็ข้างนี้แน่นอนครับ60,000 โคตรจะแรงครับใส่แวนนั่นเองผมก็วันนี้นะสำหรับออฟฟิศเลจิตเพราะว่าผมถ้าเล่นอ่ะถ้าเล่นต่อเนาะก็อาจจะปล่อยสักหนึ่ง dam guard PG ไม่ทิ้งมือ แล้วก็พอ ride แล้วก็แปะจะหลุมออเดอร์อีกก็อาจจะแปะเป็นออเดอร์เกรด3ไว้แรงที่สุดก็คือบวกโทเค็น20,000แล้วหรือว่าไอ้นี่โจหนึ่งแต่ผมว่าไอ้การนี้ปิดน่าจะดีกว่าครับก็วันนี้นะสำหรับออฟฟิศเลจิตก็ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมไม่ได้ใส่ดอมันเล่นลำบากเว้ยพอเล่นมาใส่ดอมันก็แบบ deck มันไม่ได้เอาให้ขนาดครับเพราะว่า deck มันไว้แค่ตี2ได้เองครับแล้วก็จั่วมีนิดหน่อยจากไอ้น้องเกหนึ่งหรือว่าเปิด5หาสายเปิด3หยิบออเดอร์1ใบเนาะก็ไม่แย่ครับสำหรับ list นี้แล้วก็เฮ้ยเป็นทางเลือกเพื่อนน้องก่อนที่จะ06ขึ้นมา06ก็จะได้ตัวอะไรมาก็คือจะได้ตัวเกรด3หนึ่งตัวครับที่มี skill บอกว่าเมื่อถูกกองทัพเฮามันไม่ถูกไม่จำเป็นต้องถูกกองทัพเฮา call ทับมันบอกว่าเมื่อถูก call ทับครับ call กองทัพเฮาอีกหนึ่งใบนั่นเองผมก็แปลว่าเราจะเล่นได้5 wave ตั้งแต่ต้นเกมตั้งแต่กองทัพเฮานั่นเองผมก็ไม่แย่เลยครับสำหรับออฟฟิศอ่ะอันนี้ก็จัดมาเพื่อรอก่อนเนาะยังไงก็ตามน้องเกรดหนึ่งอาจจะไม่ได้ใส่นับน้องเกรดหนึ่งที่ช่วยเปิด5 3เพราะว่าไอ้เปิด5 3เปิด3หยิบออเดอร์1ใบเนาะเพราะว่าที่มันเต็มนั่นเองก็ตอนนี้นะสำหรับ list ประมาณนี้ของออฟฟิศก็เป็น deck อีกหนึ่ง deck ไว้สำหรับคนที่แก้เบื่อสำหรับเอวาเนาะนั่นเองของผมก็เจอกันคลิปหน้าเจอคลิปอะไรต่อไปครับเจอกัน